อืม มาทุกคน สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมสอน Y.O. Chit นะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมหลายคนตามคำขอนะครับผมที่เรามาเอาชีวิตรอดในนี้นะครับผมที่นี่มันเป็นป่าอุดมสมบูรณ์มากครับผมซึ่งมันเป็นป่าที่ที่ไม่ค่อยที่จะมีคนมานะทุกคนคือแบบมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นป่าอุดมสมบูรณ์พอสมควรครับผมก็อย่างที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับให้เรามาเอาชีวิตรอดเป็นเวลายี่สิบสี่ ชั่วโมงสร้างที่พักเอาชีวิตรอดนะครับผมแล้วก็หาปูหาปลาอะไรพวกนี้นะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาจัดให้ครับผมอย่างที่ท่านผู้ชมขอมาครับผมเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าป่าลึกนะครับผมคือเราต้องเดินทางหลายกิโลอยู่นะครับอยู่จากบ้านนะทุกคนที่เรามาที่นี่ก็ประมาณสามสิบกว่าโลครับผมแต่เราก็มากับรถขึ้นรถมานิดนึงแต่เราไม่ได้ถ่ายให้นะทุกคนโอเคก็ตอนนี้เราจะต้องเดินทางอีกประมาณหกหรือเจ็ดโลนะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเดินทางไกลพอสมควรนะครับผมคือที่นี่นะครับผมก็ได้มาถ่ายคลิปให้แล้วนะครับคือเราแค่มาแบบมาประชมภัยครับผมประชมภัยเดินป่าเข้าน้ำตกอะไรพวกนี้ประมาณนี้ครับผมโอเคก็วันนี้ตอนนี้เราว่าเราเดินทางไปกันต่อดีกว่าทุกคนไป อ่าทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงที่ เอ่อไร่หมากครับผมนี่ที่นี่ก็จะเป็นต้นหมากนะพวกนี้นี่นะทุกคนมันก็จะเป็นต้นหมากที่คนกะเหรี่ยงเขากินกันนะครับผมโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวเราว่าเราเดินทางต่อนะว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงต่อไปครับผมโอเคก็ตอนนี้เราว่าเราเดินทางกันไปต่อดีกว่าทุกคนมา โอ้โหทุกคน ตอนนี้เราได้มาเจอต้นไม้ใหญ่ครับผมคือต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะทุกคนมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแล้วนะทุกคนผมว่าในป่าลึกแบบนี้โอ้โหดูครับผมมันค่อนข้างที่ใหญ่มากครับผมนี่นะทุกคนมันก็ใหญ่กว่าตัวผมหลายเท่าครับผมดู โอ้โหสูงมากครับผมดูดูดู ว้าวโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวเราว่าเราจะเดินทางกันไปต่อครับผมมันยังไม่ถึงที่ที่เราจะตั้งแคมป์นะทุกคนโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวเราว่าเราจะไปตั้งแคมป์กันดีกว่าทุกคนมา อ่าทุกคนตอนนี้เราจะขึ้นไปตากไม้ไผ่ครับผมเพื่อที่จะมาสร้างที่พักของเรานะทุกคนนี่นะไม้ไผ่ที่เราจะสร้างที่พักของเราต้นนี้โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราว่าเราจะขึ้นไปที่นี่แล้วก็ขึ้นไปตากกันเลยทุกคนมา อ่าโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงต้นไผ่แล้วครับผมนี่นะทุกคนนี่นี่นะทุกคนมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มตากกันเลยทุกคนมา อ่าทุกคนตอนนี้เราว่าเราเจอที่ที่เราจะตั้งแคมป์กันแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะตั้งแคมป์กันที่นี่นะทุกคนแถวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะตั้งแคมป์อย่างนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไม้มาที่นี่อันนึงแล้วก็ที่นี่ที่นึงแล้วก็ที่นี่ตัวหนึ่งแล้วก็ผมจะทำไม้แผ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำไม้แผ่นนี้ให้มันเป็นแผ่นๆแล้วก็จะปูนที่นี่แล้วก็จะเอาหลังคา ใบตองหรืออะไรนะครับให้มันให้มันกำหมอบหรือน้ำฝนอะไรต่างๆให้มันได้นิดนึงนะทุกคนโอเคตอนนี้เราว่าเรามาเริ่มทำกันเลยทุกคนมา อ่าทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำซี่โครงของมันเสร็จแล้วครับผมโอเคก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราว่าเราจะมาทำ ไม้แป้งกันเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราว่าเรามาเริ่มทำไม้แป้งกันนะทุกคนมา อ่าทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ได้ทำเป็นไม้แป้งกันเสร็จแล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราว่าเราจะมาปรุงกันที่นี่เลยทุกคนมา ตอนนี้นะครับเราก็ได้ปูนเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคก็ตอนนี้นะเดี๋ยวเราก็จะต้องทำอันนี้ให้มันไม่รูมลาครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มทำกันเลยทุกคนมา นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็จะต้องตัก ให้มันเข้ากันครับผม ตอนนี้เราว่าเราจะไปหาปลากันก่อนนะครับผมคือตอนนี้เราก็ได้เอาเบ็ดมาด้วยนะเราก็เตรียมมาจากบ้านนะครับผมโอเคก็เบ็ดของเราตอนนี้นะครับผมนี่นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนโอเคก็ตอนนี้นะคืออันนี้เราก็ได้มอบไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราว่าเราจะขึ้นไปดักไปตกปลาที่ข้างบนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะทุกคนโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวเราว่าเราเริ่มไปตกปลากันเลยทุกคนตอนนี้เราว่าเราเริ่มไปตกปลากันเลยทุกคนมา อ่าทุกคนตอนนี้นะครับผมเราไปตกปลาคือเราไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับผมโอเคก็ตอนนี้เราก็เริ่มหิวกันแล้วนะทุกคน วันนี้เราก็เหนื่อยพอสมควรนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำให้เต็มที่กว่าเดิมครับผมก็ตอนนี้เราจะมาเริ่มหุงข้าวอะไรกันเลยทุกคนเดี๋ยวเราว่าเรามาเริ่มหุงข้าวกันเลยทุกคนมา ตอนนี้ข้าวของเราก็ สุดแล้วครับผม โอเคตอนนี้เราต้องผ่า อ่า อ่า โอ้โหอันนี้ โหข้างล่างนี่มันไม่ค่อยสุดเลยครับผม มันสุดแค่ครึ่งเดียวทุกคน โอ้โหข้าวก็อร่อยเหมือนกันนั้นเนี่ย ตอนแรกครับผมตอนแรกเราก็นึกว่า เราจะสร้างอันนี้ให้เสร็จ แต่แต่แล้ว เราไม่เสร็จครับผมมันไม่เสร็จเราก็เลยเอาเวลาว่างไปตกปลาแล้วตกปลามันยังไม่ได้อีกครับผมอ่ะก็ตอนนี้ก็กินข้าวเปล่าครับผม ที่จริง ถ้าเราไปหาผักอะไรพวกนี้มันก็มีอยู่นะทุกคนแต่ เราว่ามันดึกแล้วผม เราก็ไม่มีไฟฉายอะไรด้วยตอนนี้เราใช้แค่ แฟลชโทรศัพท์นะทุกคน อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่าทุกคน อืม อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าครับทุกคนอ่ะ ก็ตอนนี้นะครับก็เริ่มเช้าแล้วครับผมโอเคก็ตอนนี้นะทุกคน เดี๋ยวตอนเช้านี้นะเดี๋ยวเราจะหุงข้าวกันก่อนนะครับผมแล้วก็ในระหว่างที่เรารอข้าวหุงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำที่พักของเรากันให้เสร็จในวันนี้เลยนะครับผมโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มหุงข้าวกันเลยทุกคนมา อ่าทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เตรียมข้าวของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็ตอนนี้เราว่าเรามาเริ่มหุงกันเลยทุกคนเมื่อวันนะครับเนื่องที่เราหุงข้าวไม่สุดนะคือเนื่องจากว่าเราหุงมันไม่นานนะครับผมโอเคก็วันนี้เดี๋ยวเราจะสู่หุงให้มันสุดๆกันเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคนมา นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ให้มันเดี๋ยวเราจะใส่ฟืนของเราให้มันเยอะๆนะทุกคน อ่าใส่เข้าไปแบบนี้ครับผม อ่าทุกคนตอนนี้นะครับผมผมก็ได้เตรียมไม้อันนี้แล้วนะเดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำหลังคาของเรากันเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคนมา ผมจะทำเอ่อหลังคาที่มันเป็นไม้แบบนี้นะทุกคนผมจะเอาไม้ไผ่แบบนี้สี่เส้นครับผม ที่นี่เราไม่สามารถที่จะขูดมันได้นะทุกคนเพราะเราก็เลยต้องตั้งแบบนี้ เอาทุกคนขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำแบบนี้ครับผมเพื่อที่ บ้านของเรามันจะหลังคาของเรามันจะ ได้อยู่ดีมันจะได้มันจะอยู่ได้ดีนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลยทุกคน นี่เราก็จะมาไว้แบบนี้ อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำซี่โครงของหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราว่าเราจะไปตัดใบของเรานะครับผมคือเราจะใช้เป็นน่าจะใช้เป็นใบตองครับผมเดี๋ยวเราจะไปตัดกันก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยทุกคนมา อ่าทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้สร้างบ้านของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือตอนนี้หลังคาก็แข็งแรงพอสมควรครับผมโอเคก็ตอนนี้เหลือแต่เราต้องทำอาหารครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะไปออกตามหาของป่าอะไรต่างๆที่จะกินในวันนี้ครับผมคือตอนนี้เราก็เริ่มหิวกันมากแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาของป่าไม่ว่าจะเป็นกล้วยป่าหรืออะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็เราจะมาทำอาหารกันเลยทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มไปกันก่อนทุกคนมา อ่าทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาเก็บได้เมื่อกี้ผมก็ได้ไปเก็บกล้วยป่ามาครับผม อ่ะกล้วยอันนี้มันยังไม่สุกครับผมเดี๋ยวเราจะ มาปิ้งครับผมข้างในนี้นะครับมันจะมีแต่เมล็ดนะครับผม นี่นะทุกคนมันก็จะมีแต่แต่เมล็ด แต่เราสามารถปิ้งกินได้ครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะทุกคนอีกสักครู่เดียวเราจะมาปิ้งกินกล้วยป่าของเราแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำกับข้าวของเราครับผมตอนนี้ข้าวของเราก็สุกแล้วนะคือตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกันก่อนเลยทุกคนมา อ่าตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้ซอยผักของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม คือตอนนี้เดี๋ยวเราจะว่าเราจะไปแกงกันเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนมา ทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกงของเรากันแล้วนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวไฟก็น่าจะมานี่นะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เหลือแต่รออย่างเดียวครับผม อ่าทุกคนตอนนี้เราจะมาใส่เครื่องปรุงนะครับผมเครื่องปรุงที่เราเตรียมมาจากบ้านนะหอมแดงครับผม ตอนนี้ซอยซอย อ่านี่นะครับผมเราจะใส่ไว้ อ่าก็ใส่ไว้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราจะใส่เกลือกับชูรสนะครับผม นี่ประมาณนี้นะก็ใส่เข้าไปครับผม อ่ะเกลือก็ประมาณนี้ทุกคน อ่าเรียบร้อย แล้วก็ ช้อนที่เราทำมาโอเค ก็คนๆครับผม คนให้เข้ากัน อ่าทุกคนตอนนี้แกงของเราก็สุกแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเราว่าเรามาเริ่มกินข้าวกันเลยทุกคนมา โอ้โห ว้าวร้อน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 ทุกคน นี่เป็นข้าวที่เราหุงมาจากกระบอกไม้ไผ่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมากินนะแต่ผมรู้สึกว่า ผมน่าจะใส่น้ำ น้อยไปนะรู้สึกว่ามันแข็งมากเลยทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับผม โอเค เพราะวันนี้ทั้งเช้าเรายังไม่ได้กินข้าวกินอะไรเลยครับผมเพิ่งจะกินตอนนี้ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม อืม มาทุกคน อือหือ ใช้ได้ครับผม ก็สามารถกินได้นะทุกคน ที่จริงน้ำใสนี้นะครับผมมันก็มีปลาอยู่นะผมแต่เราไม่มีเวลาที่จะหาปลาครับผมเราก็สร้างที่พัก อะไรก็เสร็จเมื่อวันสร้างทั้งวันเลยครับผม สำหรับใครที่ดูในคลิปก็จะดูในแป๊บเดียวครับผมแต่เราสร้างมาทั้งวันแล้ววันนี้ก็น่าเกือบเที่ยงครับผมตอนนี้เราสร้างอันนี้เสร็จ อือหือ อ่าทุกคน อ่าทุกคนตอนนี้ผมก็ จะให้ตากล้องมากินมากคือตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า อิ่ม เริ่มอิ่มกันแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวตากล้องมากิน มา